สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรค่ะ
แพรจากโรงเรียน
สตรีมหาพุทธาราม
อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้13
Gen Z ความรู้รอบตัวเราเยอะไหม
ไม่ค่อยนะ แต่ก็พอมี
และรู้เรื่องคนอื่นเยอะไหม
สุด
พี่จะถามเราเกี่ยวกับของที่มันฮิตที่สุดในยุคพี่
ๆอืม
เรารู้จักธรรมก๊อตไหม
รู้จัก
เฮ้ยเรารู้จักนะ หน้าตาเป็นไง
มันเป็นปุ่มกดไงช่วงนี้เลยเป็นปุ่มกด
แล้วมันเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้เลี้ยงสัตว์ในเกม
รู้จักเจ้าขุนทองไหม
ไอ้ที่เป็นนกเหรอ
เฮ้ย นกหน้าตาแบบไหน
ตัวสีดำไหม
ทันไหมทันดูไหม
ครูเคยเปิดให้ดู
อ๋อครูเคยเปิดให้ดู รู้จักฮอร์โมนไหม
รู้จัก
ฮอร์โมนพี่อยู่ม.3อ่ะ10 ปีอ่ะเรา3 ขวบอ่ะ
อืมก็มันขึ้น TikTok เต็มไปหมดแล้วก็หา
อ๋อรู้จักจากช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่
รู้จักคนนี้ไหมคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์นะบี้เดอะสตาร์
เคยเห็นอยู่
และพี่บี้เดอะสกา
รู้จัก
เด็กรู้จัก <laughs> ถึงรู้จัก โอเค ตอบได้หมดเลย รู้จักหมดเลย งั้นวันนี้พี่มีโปโกโลมาให้ครับครับ อ่ะลำให้ดูหน่อย อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาลำแบบนี้เหรอ
แล้ว เขาทำนี้แล้วใช่
อ๋อ เมื่อก่อนแบบนี้เอา
เฮ้ยไม่เอา
แล้วใช่ไหมเมื่อก่อน
เอาแล้ว
เดี๋ยวนี้ลำไปไหน นาฏศิลป์ไทยใหม่
มันไม่มีแล้ว
โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ น้องแพร